ต้อนรับพี่ธัญญาค่ะ
มาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้กลิ่นเลยใช่ไหมคะ
หอมเลย
ใช่ค่ะ
ที่สุด คือเป็นคนที่ชอบในเรื่องของกลิ่นชอบแบบกลิ่นตัวหอมๆ
ค่ะ
เวลาเราอยู่ใกล้ใคร
อืม
เราก็อยากที่จะแบบได้กลิ่นหอมๆจากเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็เลยเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของกลิ่น ก็เลยมาเป็นสาวกมาดามฟินค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยน้ำหอมของคนไทยอะไรทำไมมันถึงแบบสามารถติดทนนานได้ขนาดนี้หอมได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีหลายกลิ่นให้เราเลือกนะคะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าก่อนอื่นเลยนะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ วันนี้ต้องเตรียมมือถือไว้เลยนะคะ ให้ add ไลน์ไว้ก่อนนะคะที่ @fin123 นะคะ แล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะที่ 02 114 6466 นะคะ เพราะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษจากมาดามฟินนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาไม่ว่าจะไปไหนทุกคนก็จะแบบเฮ้ยน้ำหอมมาดามฟินหอมมาก อยากได้กลิ่นนั้นกลิ่นนู้นกลิ่นนี้ แล้วก็หลายคนก็เข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของ
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราไม่ใช่เจ้าของแต่ด้วยความที่เป็นอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกรุ่นเดอะนะคะ
ไม่ใช่เจ้าของ
ก็เลยทำให้คนเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของจริงจริงๆแล้วก็คือน้องทรายนะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ love กับน้ำหอมมาดามฟินมากนะคะ จน ล่าสุดได้ออกกลิ่นสวอนมาแล้ว ซึ่งสวอนเนี่ยเป็นน้ำหอมที่เรา ร่วมคิดค้นกับทรายก็คือแบบว่าหากลิ่นที่เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับตัวเรา
ค่ะ
แล้วก็อยากให้คุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยที่ฉีดแล้วรู้สึกเฮ้ยกลิ่นนี้มันฉีดแล้วมันมีความมั่นใจนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่คิดกันว่า กลิ่นสวอนเนี่ยจะเอาแบบไหนดี ก็บอกทรายไปว่าอยากได้น้ำหอมที่ทำให้เราอะรู้สึกแบบ เป็นคุณแม่ที่อบอุ่น และในขณะเดียวกันจะเป็นแบบ สายหวานๆก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะแบบเป็นผู้หญิงทรงพลัง
อืม
คืออยากจะชี้สั่งสามีให้ทำนั่นทำนี่ก็ต้องทำเพราะกลิ่นหอมมากคุณ
โอ้โห
จริง แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ นะ เพราะว่าใครก็ตามที่ได้ฉีดน้ำหอมสวอนหรือได้กลิ่นเนี่ย จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลายเป็นผู้หญิงทรงพลังแม้กระทั่งอแมนด้าก็ใช้นะคะ แล้วก็โอลิเวียนะคะนางงามจักรวาลก็ใช้ ตอนแรกเราก็เฮ้ยทำไมเขาถึงได้ใช้น้ำหอมสวอนน้ำหอมของคนไทย ก็สรุปว่าอแมนด้าได้ไปฉีด แล้วโอลิเวียก็ได้กลิ่น ก็เลยอยากลองฉีดด้วย ก็เลยติดใจนะคะกับกลิ่นสวอน รุ่นนี้เนี่ย 50 ml นะคะ ปกติแล้วที่เป็นรุ่นคลาสสิกอ่ะจะ 30 แต่รุ่นนี้จะ 50 นะคะ วันนี้เรามีรุ่นนี้ด้วยนะคะสวอนยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีรุ่น V รุ่น V ก็ 50 ml เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้จะให้ความรู้สึกแบบเป็นสายหวาน ผู้หญิงหวาน เป็นคุณหนู คุณหนูนะคะ สามารถที่จะฉีดแล้วแบบเฮ้ยฉันเป็นลูกคุณหนูนะอะไรเงี้ย คือฉีดไปจะรู้สึกว่าเราเป็นสาวหวานนะคะ แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งอันนี้นะคะเป็นรุ่นคลาสสิกเป็นรุ่น summer นะคะ สีม่วง รุ่นนี้ฉีดแล้วจะทรงพลังค่ะคุณขาคือจะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ มีอำนาจมี power และล่าสุดนะคะ ต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์คนล่าสุดคุณใหม่ดาวิกานะคะ แล้วก็มีน้องปุ๊กลุกที่เป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุดนะคะ ก็เลยคิดว่าคนไทยอ่ะชอบน้ำหอมมาดามฟินเพราะว่ามั่นใจ เพราะว่าดาราแทบจะทั้งวงการแล้วนะคะ ที่เป็นสาวกน้ำหอมมาดามฟินนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆเลยอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเตรียมมือถือไว้ให้พร้อมนะคะ เพราะว่าโปรเนี้ยราคาดีมาก 1,590 บาทนะคะ จะได้รับไปเลย 3 ขวดก็คือรุ่นสวอน V สีชมพูแบบนี้ แล้วก็รุ่นคลาสสิกสีม่วง 3 กลิ่นเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อต่างหากเนี่ยราคาอยู่ที่เกือบ 5,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ 1,590 บาทเท่านั้นคุณได้รับไปเลยทั้งหมด 3 ขวดด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือ add ไลน์ที่ @fin 123 นะคะ หรือว่าโทรไปที่หมายเลข 02 114 6466 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ได้ลองน้ำหอมมาดามฟินแล้วรับรองติดใจ พี่เป๊กเองเป็นผู้ชายก็ใช้กลิ่นสวอนค่ะคุณ
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายที่ชอบน้ำหอมกลิ่นผู้หญิง แล้วพอเขาได้ฉีดปุ๊บเนี่ย
อืม ขอลองได้ไหมคะ
หอม เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือ ด้วยการที่เขาชอบฉีดน้ำหอมผู้หญิงเพราะอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมาดมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ใจเราคิดเลยใจเราคิดเลยระแวงเลย
ใช่ไหม นั่นน่ะสิแต่ก็แบบไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงตัวฉันหอมที่สุดอยู่แล้ว
หอมเหรอ
คือมั่นใจในตัวเองมาก เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นสาวกมาดามฟินนะคะ แล้วก็คุณแม่พี่เป๊กเองก็ใช้นะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกคนไทยแทบจะทั้งนั้นเลยไม่ว่าไปไหนก็จะแบบเฮ้ยอยากได้น้ำหอมมาดามฟิน อยากฉีดกลิ่นนั้นกลิ่นนี้เฮ้ยรุ่นนี้มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะคะคือไปไหนมาไหนมีแต่คนชอบทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเทียมาทั้งทีก็เลยมากับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ
ดีเนาะหอมมากหอมมาก
น้ำหอมสวอน1ขวด 50 ml นะคะ แล้วก็รุ่น V รุ่นนี้นะคะ อันนี้ก็ 50 ml นะคะ แล้วก็มีรุ่นคลาสสิกสีม่วง กลิ่นทรงพลัง 3 ขวดด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดไปซื้อแยกเนี่ยราคาเกือบ 5,000 บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะแค่ 1,590 บาทเท่านั้นนะคะ คุณก็จะได้จับจองน้ำหอมมาดามฟินทั้ง 3 กลิ่น 3 ขวดนี้นะคะ สามารถที่จะ add ไลน์ได้ที่ @ นะคะฟิน123 หรือว่าโทรไปที่หมายเลข 02-114-6466 นะคะ หรือว่าสามารถสแกน QR code ก็ได้นะคะ ต้องบอกว่า น้ำหอมมาดามฟินเนี่ยเป็นน้ำหอมที่เวลาเหงื่อยิ่งออกยิ่งหอม
อืม
เคยไหมเวลาฉีดน้ำหอมบางทีเหงื่อออกแล้วมันจะแบบผสมกับกลิ่นเหงื่อแล้วมันจะแปลกๆแปลกๆมันกลายเป็นเอ๊ะหรือจะหอมหรือจะเหม็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าน้ำหอมมาดามฟินค่ะ
เปลี่ยนกลิ่น ใช่
รับรองว่ายิ่งออกกำลังกาย ยิ่งเหงื่อออกเนี่ยนะโอ้โหยิ่งหอมค่ะ เมืองไทยเป็นเมืองร้อนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่รู้สึกไม่มั่นใจในกลิ่นตัวเอง หรือใครที่อยากที่จะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ เซตวันนี้เป็นเซตสุดคุ้มเลยค่ะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ อย่างที่บอก add ไลน์เลยนะคะที่ @fin 123 หรือว่าโทรไปที่หมายเลข 114 6466 นะคะ 3 ขวดนี้เกือบ 5,000 แต่วันนี้ไม่ต้องจ่าย จะจ่ายทำไมแพงๆนะคะที่มาทั้งทีนะ 1,590 บาทเท่านั้นนะคะ 2 ขวดใหญ่ สวอน 50 ml V สีชมพู 50 ml นะคะ แล้วก็คลาสสิก รุ่นนี้อาจจะเล็กหน่อยแต่เป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วทรงพลังจริงๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองอยากให้ลอง อยากให้เราเปิดใจนะคะ กับน้ำหอม Madame fin คุณใหม่ดาวิกา ก็มาเป็นสาวก Madame fin แล้วนะคะ คุณปุ๊กลุกก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ แล้วก็มีพี่ใหม่เจริญปุระนะคะ ก็ใช้คือเรียกได้ว่าใช้กันเยอะมากจริงๆนะคะ วันนี้คุ้มสุดคุ้ม 3 ขวดในราคา 1,590 บาทนะคะ สามารถที่จะโทรไปที่ 02 114 6466 หรือว่า @fin 123 ค่ะ
โอ้โห นี่เพิ่งรู้อยากจะรู้มานานแล้วว่า อ๋อ กลิ่นพี่ธัญญาเป็นยังไง กลิ่นแบบหอมหวาน
หอมมากธัญญาที่พูดจริงนะหอ
หอมนะ
หอมหวาน
มมาก
หอม
เหมือนกล้วยไม้แบบแพงๆอย่างเงี้ย
หวาน
ใช่ หอมจริงอยากให้ได้
หวานมาก
ใช่คือกลิ่นหอมหวานจะเป็นผู้หญิงที่แบบหอมหวานแล้วถ้าสมมติว่าจะต้องแบบมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆก็คือทะลวงไส้เลยนะคนนี้
ลอง
เห็นหอมหวานแบบนี้
ทะลวงนี่คืออะไรอ่ะ
ทรงพลังไง
ทรงพลัง
หอมหวานแต่ทรงพลัง
ทะลวงไส้ไม่ใช่ไปแบบว่าไปฆ่าคนใช่ไหมไม่ใช่นะ
ไม่ต้องฆ่าก็คือว่าไส้แตกเลยอย่างงี้ไง
ค่ะงั้นฝากไว้ด้วยนะน้ำหอมมาดามฟินเซตนี้พิเศษสุดๆเลยจริงๆค่ะ
หอมหวานทรงพลังด่วนเลย
ค่ะ
1,590 บาทค่ะ
ขอบคุณพี่ธัญญาด้วยนะคะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ